ขั้นตอนแรกของการเลี่ยมพระรูปหล่อเราจะมาวัดฐานก่อนว่าฐานมีความหนาเท่าไหร่ อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วเนอะใช่ไหม13 มิล เดี๋ยวเรามาใช้แกนกลาง4 มิลฝาหน้าฝาหลัง4 มิลไปเลยมันก็จะได้เกือบพอดีใช่ไหมมันขาดแค่มิลเดียวจะได้ช่วยล็อกฐานให้เราพอดี อ่ะ ดูแล้วก็ตีเป็นเส้น center ก่อนแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง ใช่ออกไหม ลองดูเสร็จใช่ไหมแล้วก็พระมาวาง ถ้าหงายหน้าเขาจะไม่เสถียรเราต้องคว่ำ นี่เราต้องคว่ำแล้ววาง เราวางให้ฐานถึงเส้นแล้วก็ดูให้กึ่งกลางทีนี้เราจะมา mark จุด3จุดด้านบน1จุดข้างเอาให้พอดีกับ ไม่ต้องข้างบนเอาให้สูงหน่อยใช่เราเลือกได้นะด้านบนเราเลือกได้แต่ว่าด้านข้างพยายามให้บีบฐานไปเลยใช่ให้ได้พอดีกับฐาน mark 3จุดไว้ ใช่แบบนั้นเลย ดูซุ้มจากเพจวงลีเนี่ยแหละ แล้วก็ตีจากด้านบนให้มาถึงด้านข้าง ให้มาถึงจุดอ่ะให้มาถึงจุดพอ ใช่อันนี้นะอันนี้คือการหาบล็อกตัวผู้แหละ เราจะเลื่อยแค่เป็นทรงนี้ออกมาแค่นั้นเอง มันก็จะเป็นเหมือนทรงแคปซูลใช่ไหม ผู้เราเลื่อยนอกเส้น โอเค เลื่อยนอกเส้นไว้ ในนี่นะทรงแคปซูลนะด้านบนมันจะเป็นมนๆ มันจะมีอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นทรงเปลวเทียนอ่ะ ด้านบนมันจะเป็นทรงจั่วๆหน่อย ตัวผู้ปุ๊บก็บล็อกตัวผู้มาทำบล็อกตัวเมียอันนี้คือขั้นตอนที่2เดี๋ยวเราจะวาดนะวาดให้มันได้ช่องไฟ1 มิล โดยการใช้ดินสอเปิดบล็อก ข้างเซนล่างเซนบนเซนครึ่งเหมือนเดิม3เราจะเอาบล็อกตัวเมีย มาวาดทำแกนกลาง เนี่ยเราก็กะดู ข้างเซนล่างเซนบนเซนครึ่งประมาณนี้นะ แล้วก็วาดด้านในเลย ใช่เราวาดเป็นช่องด้านในออกมา เนี่ยทำแกนกลางเอาบล็อกตัวเมียมาช่วยวาด ใช่โอเค ทีนี้เราก็ วาดเป็นจั่วลงมาแบบเดิมนะ จั่วล่างลงมาแบบเดิมปึ๊บลงมาแล้วก็เลื่อยด้านนอกออกมาก่อน พอเราได้ แกนกลางมาใช่ไหมที่ใช้บล็อกตัวเมียเป็นตัวสร้างใช่ปะเราก็เอาพระ มาวางคว่ำหน้าข้างในนี้ ในช่องที่เราวาดไว้ เราจะ mark เขี้ยว เนี่ยเราก็ดินสอวาดเลย อยากเกาะตรงไหนเราก็วาดไปตรงนั้น เราจะวาดบริเวณตัก เนี่ย เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้ใช่ไหม เนี่ยได้ออกมาประมาณนี้ ก็คือเป็นแนวที่เราจะแต่งเขี้ยวล็อก ไอ้หยักเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไม่ต้องไปทำนะเนี่ย เรานี้ไปเลยล่างนี้ไปเลย เนี่ย เน้นให้เป็นเส้นเดียวพอ เราเน้นแค่เขี้ยวพอ เราเน้นตรงบริเวณเขี้ยวพอ เนี่ยตรงนี้เราทำเป็นเส้นตรงนี้เลย แล้วก็บล็อกตัวเมีย บล็อกตัวเมียบล็อกตัวเมียมาเอาบล็อกตัวเมียมาวางคว่ำอย่างนี้ วางคว่ำอย่างนี้ เนี่ยนะวางคว่ำ ก็เป็นแนววาดขึ้นไปแบบนี้ แนวโค้งขึ้นไปอย่างนี้ เนี่ย นะเดี๋ยวต่อไปเราก็เจาะรู เจาะรูนี้แล้วก็เลื่อยตามเส้นเนี่ยเลื่อยเส้นในเนี่ยเลื่อยเลาะออกมา อ่ะเลื่อยเลาะออกมา เลื่อยเลาะเส้นในเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาแต่งที่ฐานก่อน ขั้นตอนเอาพระมาเกือบ จะเกือบลงได้แล้ว เดี๋ยวเราแต่งให้พระลงไปได้เกือบครึ่ง เนี่ยขั้นแรกเราจะมาแต่งที่ฐานก่อน แต่งไปเรื่อยๆแล้วก็นำพระมาเทียบบ่อยๆดูว่าให้พระลงได้ ให้ลงไปครึ่งหนึ่งเลย ใช่แล้วก็ดูว่าติดช่วงไหน เนี่ยนะแต่งแทงไปเรื่อยๆ เนี่ยแต่งให้ลงไปได้กึ่งกลางแกน โอเคเดี๋ยว เราคำนวณฐานพระเมื่อกี้นะที่ให้ฝามาช่วยบังคับอะ ที่วัดพระออกมาได้13 มิลใช่ไหมแล้วเราก็มาเปิดบล็อก4 มิลใช่ปะตัวผู้4 มิลแกนกลาง4 มิลรวมแล้ว12 มิลมันก็จะค้ำฝาจะค้ำๆหน่อย เนี่ยก็จะช่วยให้ล็อกพระได้แน่นขึ้น เนี่ยพระไม่หลุดแกนแน่นอน 100% นะฮะ หนีบพอไม่ต้องให้มันขึ้นสูงมากเอาให้ได้แนวหนีบก่อนแล้วก็หนีบก่อน เนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยให้มันสูงมากเกินไปน้ำยาค่อยๆหนีบค่อยๆปล่อยน้ำยาจะได้ไม่ทะลัก ใช่หนีบซ้ายหนีบขวา
อากาศมา
นั่นแหละรีบหนีบมันจะได้ไล่ฟองอากาศออก ใช่แล้วก็ถอดล่าง ถอดล่างเติมล่าง ถอดล่างเติมล่างเสร็จแล้วค่อยมาจบด้านบน
เอาตรงไหนพี่บาส
นะ
เอาตรงไหน
จะอยากเรียบองค์ไหน หลังจากน้ำยาแห้งเลื่อยตัดออกมาเลยก็ได้นะเลื่อยตัดออกมาเลยก็ได้แล้วค่อยเข้าไปใหม่ เนี่ยน้ำยาแห้งแล้วก็มาตัดแต่ง เช็ดไข่ปลาวาฬออกให้หมด ตามซอกตามร่อง มันชอบเข้าไปติดตามซอกตามร่อง